คุณสุภชัยฮะ ไปปิดท้ายดูกันที่กรณีของ InnovestX
ครับ
เปิดลายแทง 5 หุ้นเด่นส่งท้ายปีเอาเป็นยังไง
ครับก็เบื้องต้นก่อนเอาภาพรวมก่อนนะครับโดยคุณสุกิจอุดมศิริกุลนะครับกรรมการผู้จัดการสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์ InnovestX นะครับกรรมการเปิดเผยนะครับว่า มีการประเมินเป้าหมายดัชนีปีนี้นะครับอยู่ที่ระดับ 1,650 จุดด้วยกันนะครับส่วนเป้าหมายปีหน้าปี 67 นะครับก็น่าจะอยู่ที่ระดับ 1,750 จุดขณะเดียวกันฮะในช่วงของไตรมาส 4 นะครับก็แน่นอนจะอยู่ เฉลี่ยประมาณสัก 1,500 ถึง 1,550 จุดด้วยกันนะครับแล้วก็ผลตอบแทนที่คาดหวังนะครับว่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 5-7% ด้วยกันนะครับสำหรับกลยุทธ์ในแง่ของการลงทุนในช่วงนี้ฮะก็แนะนำนะครับในเชิงของหุ้นนะครับที่ โดดเด่นในช่วงของไตรมาส 4 ก็คือส่งท้ายปีของปีนี้นะครับตัวแรกก็คือบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือว่าหุ้น AOT นะครับ จากผู้โดยสารระหว่างประเทศนะครับที่เพิ่มขึ้นจากช่วงไฮซีซั่นของการท่องเที่ยวของทุกปีนะครับแล้วก็จะมีแรงหนุนจากการเพิ่มมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวเรื่องฟรีวีซ่า ตรงนี้เข้ามาก็จะทำให้ในแง่ของตัวรายได้เนี่ยเพิ่มขึ้นตามไปด้วยก็มีการกำหนดคำแนะนำนะครับเป็นเพิ่มน้ำหนักการลงทุนนะครับให้ราคาเป้าหมายปี 2567 ไว้ที่ 84 บาทอันนี้ตัวแรกคือ AOT นะครับ
ถัดมาเป็น Bangkok Chain Hospital นะครับหรือว่า BCH
ครับ
ก็มองว่ากำไรนั้นผ่านจุดต่ำสุดไปแล้ว แล้วก็จะปรับตัวดีขึ้นในช่วงไตรมาส 3 เป็นต้นไปพร้อมกับทะยานขึ้นทำจุดสูงสุดของปีนี้นะครับในช่วงของไตรมาส 4 โดยเพิ่มน้ำหนักการลงทุนและให้ราคาเป้าหมายณสิ้นปี 2567 ด้วยวิธี Discounted Cash Flow นะครับอยู่ที่ 23 บาท ถัดมาเป็น Central Retail Corporation หรือว่า CRC ก็มองกำไรปกติในช่วงไตรมาส 4 จะเป็นไตรมาสที่ดีที่สุดกำหนดคำแนะนำซื้อด้วยราคาเป้าหมาย 48 บาทครับ
ครับแล้วก็อีกหุ้นหนึ่งครับหุ้นที่ 4 ก็คือ KCE Electronic จำกัดมหาชนหรือว่าหุ้น KCE นะครับก็มีผลการดำเนินงานที่โดดเด่นในช่วงของครึ่งปีหลังของทุกปีนะครับแล้วก็การเข้าสู่ในช่วงของ High Season ของอุตสาหกรรม แล้วก็การขยายกำลังการผลิตผลิตภัณฑ์ที่มีมาจิ้นสูงนะครับก็ถือว่าเป็นหุ้นที่โดดเด่นสุดในกลุ่มของชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับจึงแนะนำซื้อนะครับราคาเป้าหมายอยู่ที่ 61 บาทนะครับแล้วก็ตัวที่ 5 ก็คือธนาคารกรุงไทยนะครับหรือว่า KTB เนี่ยก็เป็นหุ้นที่มีความเสี่ยงทางด้านคุณภาพสินทรัพย์เนี่ยต่ำกว่าธนาคารอื่นๆนะครับในขณะที่ส่วนต่างของอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเพิ่มขึ้นมากสุดนะครับจากอัตราดอกเบี้ยขาขึ้นนะครับแล้วก็เป็นหุ้นที่มีมูลค่าถูกที่สุดในกลุ่มธนาคารแนะนำซื้อนะครับราคาเป้าหมายอยู่ที่ 25 บาทด้วยกันนั่นเองนะครับ
ขณะเดียวกันมองภาพกว้างของเศรษฐกิจไทยในช่วงปีหน้านะครับก็ประเมินว่าจะขยายตัวได้ดีกว่าปี 2566 ก็คือปีนี้ จากเสถียรภาพทางการเมืองที่เพิ่มขึ้นและมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับที่จะทำให้เศรษฐกิจนั้นมีการฟื้นตัวขึ้นมาได้อีกประมาณ 1% โดยคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจไทยในช่วงปีหน้าจะขยายตัวได้ถึง 4.1% จากประมาณการเดิมอยู่ที่ 3% และก็จะขยายตัวจากปี 2566 นะครับซึ่งตัวเลขน่าจะอยู่ที่ประมาณ 2.7% ด้วยกัน ขยายความที่คุณสุภชัยพูดถึงเรื่องของความโดดเด่นในช่วงไตรมาส 4 ของบรรดานี่แหละฮะ
อือฮึ
4-5 หุ้นที่ได้พูดถึงไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
ครับ
ก็เป็นหุ้นที่มีแนวโน้มกำไรเนี่ยฟื้นตัว
อือฮึ
นะครับหรือว่าที่ทำจุดต่ำสุดไปแล้วแต่มีการบริหารจัดการต้นทุนได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
ครับ อือฮึ
นะฮะแล้วก็มีโอกาสจะกลับมา turnaround นะครับหรือกลับมาสู่ stage ของการเติบโตได้อีกครั้งหนึ่งนะแล้วก็มีการเน้นไปที่หุ้นที่มีความสัมพันธ์
ครับ
กับการอุปโภคบริโภคภายในประเทศด้วย
อืม
แล้วก็รวมถึงหุ้นที่จะได้รับประโยชน์เชิงบวกจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ
นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นหุ้นเป็น5หุ้นนะที่เป็น5หุ้นเด่นส่งท้ายปีของปีนี้เลยนะครับในช่วงของไตรมาส 4 อย่างที่บอกไว้นั่นเองนะครับ AOT BCH นะครับ CRC KCE แล้วก็ KTB นั่นเองนะครับ